เอายังคะโอเคอ่ะ
เรื่องอะไรบ้าง
เอาเลยนะ
พูดถึงเทศกาลนี้หน่อยค่ะพี่เต้
งานนี้นะคะ
ครับผมก็ปีนี้นะครับเป็นปีที่ 2 ของการจัดงาน LGBTQ+ Film and TV Festival แล้วครับ ก็เป็นการรวมคอนเทนต์นะครับทั้ง ภาพยนตร์แล้วก็ TV Series ที่เป็น LGBTQ+ ทั้งหมดมารวมไว้ที่ประเทศไทย ซึ่งเราก็หวังว่าการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งได้รับการตอบรับจาก ครั้งที่แล้วที่ดีมากนะครับ ในปีที่2เนี้ยเราคิดว่าเราจะต่อยอดให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถเป็น hub ของ LGBTQ+ คอนเทนต์ได้ในที่สุดครับ
อย่างครั้งนี้มันอยู่ภายใต้แนวคิดอะไรคะพี่เต้
อ๋อครั้งนี้เป็นภายใต้แนวคิดของบ้านนะครับ เพราะว่าเราอยากให้ ทุกๆคนเข้าใจว่า ประเทศไทยเนี่ยปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ safe space สำหรับ LGBTQ+ ทุกๆคนนะครับจากทั่วโลกเลย แล้วก็อยู่กันได้อย่างมีความสุขบนพื้นฐานของความหลากหลายในแตกต่างในความคิดเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ
ภาพยนตร์ทั้งหมดจำนวนกี่เรื่องคะ
โอ้ภาพยนตร์เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี้ยทั้ง งานเลย ซึ่งมีหลายวันมากนะครับตั้งแต่1ถึง7เนี่ยเรารวมมีเวิร์กช็อปมีสัมมนา มี film screening มาจากทั่วโลก แล้วก็ที่สำคัญมี short film competition ประกวดหนังสั้นด้วย แล้วเราก็ให้รางวัลสำหรับ คนที่อยากเข้ามาในวงการ แล้วก็ สร้างสรรค์คอนเทนต์ใหม่ๆครับด้วย
อย่างครั้งนี้ได้การตอบรับดีแค่ไหน
โอ้ยดีมากเลยครับ เพราะว่าอันนี้เป็นปีที่ 2 ซึ่งจากปีแรกเราทำเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงนะพอปีนี้ปีที่ 2 เปิดปุ๊บก็ ทั่วโลกก็ให้การตอบรับดีมากนะครับ แล้วเราก็คิดว่า อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี เพราะว่า คนก็มาเที่ยวประเทศไทยอยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่จะโปรโมทให้ประเทศไทยเป็น hub ของคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้ไกลไปเกินเอื้อมอย่างที่เราคิดแล้ว ทุกคนสามารถมาทำคอนเทนต์ที่ประเทศไทยได้หรือส่งคอนเทนต์มาเพื่อเปิดเทศกาลหนังได้ครับ
อย่างวงการฟิล์มตอนนี้มันกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ให้มัน
เศรษฐกิจมากเลยใช่ซึ่ง ทุกคนก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่าภาพยนตร์หนัง คอนเทนต์ต่างๆอ่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งทำเป็นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเยอะมากเลยโดยเฉพาะ BL GL Series อะไรแบบนี้นะครับ ก็ ทั่วโลกให้ความสนใจประเทศไทยมาก แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เทศกาลหนัง LGBTQ Film Plus ที่เราทำอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราหวังว่าเราจะดึงทุกๆคนเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อให้ประเทศไทยเป็น hub เป็นศูนย์กลางของโลกครับ
เรามองอนาคตว่าพรมแดงในต่างประเทศ
ครับ
ในวันข้างหน้า LGBT สามารถไปเดิน
โอ้ยแน่นอนอยู่แล้วสำหรับอนาคตเดี๋ยวทวนคำถามสำหรับอนาคตของพรมแดงของ LGBTQ+ film star และดาราเนี่ยจริงๆก็เห็นอยู่แล้วนะว่าเขามี media value มากใช่แล้วก็เราเห็นอยู่แล้วว่าไม่ใช่อนาคตอะมันเป็นปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่เรายังคงต้องทำต่อไปคือทำให้มั่นคงยั่งยืนและยาวนาน สามารถเป็น destination ของทั่วโลกได้ครับ
ฝากหน่อยค่ะ
ครับ
สนใจอยากดูหนังต้องทำยังไงบ้าง
สนใจมาดูหนังกันนะครับ วันที่1ถึง7นี้นะครับที่ ไอคอนสยามนะครับก็มาดูได้แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าอยากมาเจอพวกเรานะครับก็คนในวงการบันเทิงในอุตสาหกรรมบันเทิงที่สามารถให้ความรู้ให้คำแนะนำได้เราก็สามารถที่จะมาเจอกันได้ทุกๆคนเชิญนะครับผมไม่ต้องเป็น LGBTQ+ ก็เชิญมาได้ครับมา ร่วมมาเจอกันได้ครับ
อ่ะคุณเต้ final The Face ค่ะใกล้แล้ว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง
เอาโว้ยดีใจมากแต่ว่าก็ใจหายเพราะว่าสั้นไปหน่อยนะครับปีนี้ซึ่งก็ไม่นึกว่าการกลับมาครั้งนี้จะได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นขนาดนี้นะครับซึ่งตอนแรกก็ออกตัวยังไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ปรับตัวในการทำงานมากขึ้น ทั้งในด้าน production ในเรื่องของการแข่งขันอะไรเงี้ย mentor ทุกคนพอออกอากาศไปก็ตื่นตัวมากขึ้นผู้แข่งขันที่อยู่ในรายการพอออกอากาศไปเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาต้องสู้มากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปตามธรรมชาติของรายการประเภทเรียลิตี้แบบนี้ก็รู้สึกแบบภูมิใจแทนเขาแหละ แล้วก็อยากให้มีต่อละอยากทำงานต่อละ
อย่าง week ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคะทำไมพี่เต้เข้าไปอยู่ในรายการเองเลยทีมงานจัดการไม่ได้
นิดเดียวเองเห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยเหรอ เห็นด้วยเหรอครับไปผมแดงเห็นผมแดงๆใช่ไหมครับก็คือ เขามีดีลอะไรของเขาไว้ เราก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าเออเป็นยังไงแล้วเราจะแลกกับอันนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็บังเอิญว่า week นั้น week ที่ผ่านมาเนี่ยมาริยาชนะแคมเปญ TRESemmé ก็คือล่าสุดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถเอาสองคนได้ เราก็กะไว้แล้วว่าเออถ้าเขาชนะจริงๆ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาจะชนะมาล่วงหน้า พอเขาชนะปุ๊บเราก็เลยต้องรีบเดินออกไปก็ไม่ได้แบบ
กลัวจะเคลียร์กันไม่ลงตัว
เออพอเดี๋ยวกลายเป็นว่าเฮ้ยแล้วดีลนี้หายไปไหน เพราะว่าคนดูเห็นแล้วว่าเรามีดีลอะไรกันบางอย่าง เดี๋ยวมันจะไม่เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยก็เลยเดิน
คนก็ดราม่าว่ามันไม่ fair game กับเด็กอะพี่เต้
ออกมา มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราน้อมรับไว้เอง เพราะว่าอันที่จริงแล้วเรื่องที่เราอยากให้คำนึงถึงแล้วกันก็คือว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมี The Face คนเดียวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการมี Final Walk 4 คนแล้วอยู่ดีเข้าไปที่วัน Final Walk อ่ะยังไงมันก็ต้องโดนตัด หนึ่งอยู่แล้วเพื่อที่ให้เหลือ3ครั้งนี้เรารู้สึกว่าเนื่องจากว่าซีซั่นมันสั้นลงอ่ะมัน8ตอนเองเราก็เลยช่วยเลยเอา3เลยไปเน้นๆแล้วก็โฟกัสไปเลยแต่ละทีมให้แต่ละทีมมีผู้เข้าแข่งขันของตัวเองน่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แต่ก็ยังไม่จบนะการแข่งขันยังไม่จบ
ค่ะ ยังมีเซอร์ไพรส์อีกเหรอคะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าวัน final เราก็ยังต้องไปดูว่าการตัดสินของแคมเปญสุดท้ายคือ acting campaign อ่ะมันเป็นยังไงแล้วก็จากตรงนั้นเราถึงจะรู้ว่าคนที่เข้าไปเดิน Final Walk จะเป็น3คนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเหลือ2คนอันนี้ทำใจไว้ก่อนนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
คนถามหาว่าพี่แอนทองหายไปไหน
โหดร้ายมากเลย อ๋อMaster Mentor แอนทองประสม เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไม่ได้หายไปไหน
มารอบ final เหรอ
จริงๆ Master Mentor แอนทองประสมอยู่กับเราตั้งแต่ต้นจนจบอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้เขาจะต้องบอกตรงๆว่าพี่แอนเป็นผู้คุมเกมซึ่งอยู่กับรายการอยู่กับคุณเต้แหละแล้วก็เราวางแผนกันอยู่ข้างหลังเพราะเราก็ nature เราธรรมชาติเราเป็นผู้จัดเหมือนกันเนาะเราเป็นผู้จัดสองคนมารวมกันเราก็อยากปล่อยให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก่อนแล้วเรามา หัวกลางท้ายแล้วกันนะฮะเพราะนั้นก็คาดเดาได้แหละว่า Master Mentor แอนทองประสมจะมาFinal Walk
ไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่
ก็ยังจะโผล่มา
มา
อยากยืนยัน
แต่อาจจะไม่เห็นเราละ <laughs> เราขอลบฉากแล้วใช่
คนบอก
สลับกันทำงานให้พี่แอนทำ
คนบอกว่ากิบก็ไม่กิบนะพี่เต้เพราะว่ามีเรื่องทุกอาทิตย์เลยทุกวีคเลย
แล้วสนุกไหมล่ะสนุกไหมใช่ไหมครับก็ จริงๆก็ <laughs> มีมันนี่คือธรรมชาติของรายการประเภทการแข่งขันน่ะเขาจะมีอารมณ์ร้อนแรงในการแข่งขันอยู่แล้วซึ่งก็จะ
ค่ะ
พูดอยู่เสมอว่าเราถ่ายกันนานนะเราถ่ายกัน 2-3 วันนะแต่ที่ตัดออกอากาศประมาณชั่วโมงครึ่งเพราะในเรื่องราวจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้อีกนะ
ปวดหัวไหมพี่เต้เห็นพี่เต้ปวดหัวแล้วจะไปหนีไปทางผู้ชายแล้ว
<laughs> ปวดหัว หนีปวดหัวหนีไปทำเบื่อชะนีละ
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์
<laughs> ตายแล้วเดี๋ยวพลาดหัวแล้ว
อย่างเมื่อกี้บอกว่ามีโปรเจกต์ต่อไปแล้วเป็นโปรเจกต์อะไรต่อคะพี่เต้
ก็กำลังคิดอยู่ว่าในปี 2026 เนี่ยเรา ควรจะเปิดออดิชั่นเลยไหมสำหรับในปีนี้ เพื่อที่จะดูว่ามีคนเข้ามาสมัครเยอะไหม ถ้ามีคนเข้ามาสมัครเยอะสำหรับ The Face Men ซีซั่น4 มันเป็นซีซั่น4ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็น่าทำแล้วก็เอ๊ะหรือ
มีกระแส
เรา diversify ลองแตกตัวไปเป็นThe Face Teens คือรับ คนที่อายุน้อยลง เอ๊ะก็น่าจะดี เพราะว่าที่ผ่านมา track record ของเราอ่ะ มีน้องๆตั้งแต่ 12 13 14 เข้ามาสมัครกับเรา เราก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราเปิดเป็นภาคแบบ teen อ่ะแบบว่าวัยรุ่นเนี่ยน่าจะดี เพราะว่าจริงๆ แล้วอายุของอาชีพของนางแบบนักแสดงอ่ะมันเริ่มต้นประมาณอายุ 14 ซึ่งเราก็น่าจะเตรียมความพร้อมให้เขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะดี แล้วก็ The Face Season 7 ก็น่าจะน่าทำต่อ เพราะว่า เรารู้ว่าเราทำได้แล้วอ่ะเออแล้วเราอยากทำต่อเรามีไฟที่จะทำต่อแล้วเราหยุดพักไปนานแล้วอะไรเงี้ย
ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ
ยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อยังไม่เบื่อแต่ขอพักชะนีแป๊บหนึ่ง
อ่า
<laughs> ขอไปดูบุรุษบ้างนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมี BL GL อะไรก็แล้วแต่เราก็มีความหลากหลาย แล้วก็รู้สึก เราจะได้เติมพลังตัวเองด้วย
ก่อนจะแล้ว final แล้วฝากหน่อยค่ะ
โอเคสำหรับThe Face Thailand Season 6 นะครับ ก็กำลังจะมาถึงFinal Walk แล้ววันเสาร์นี้เป็นวัน Final เราจะรู้กันว่าใครจะเป็น The Face นะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
กล้องนี้นะครับพี่เต้กล้องนี้นะกล้องนี้ครับกล้องนี้ครับ อยู่ได้เลยครับขอบคุณครับ